สวัสดีครับผมฟิวจาก Gun Bangkok นะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีทำซองพกนอกแบบชักไวนะครับของปืน SIG Sauer P365 นะครับสำหรับตัวนี้ติดรางไฟฉายมาด้วยนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำซองพกนอกนะครับของ SIG Sauer P365 แบบติดรางไฟฉายนะครับ อันนี้ประกอบไม้ทำบล็อกไปแล้วนะครับใช้แบบเดียวกับซองพกในนะครับผม แต่รูปแบบการทำจะต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดแผ่น kydex เพื่อเตรียมตัวเอาไปอบกันเลยครับ นี่นะครับ ซองพกนอกของเรา เดี๋ยวมาขีดเส้นเพื่อตัดกันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับซองพกนอกแบบชักไวนะครับของปืน SIG Sauer P365 นะครับ ใส่ได้พอดีนะครับ มีระบบล็อกในตัวนะครับ ปืนไม่ร่วงนะครับ เวลาปฏิบัติหน้าที่เวลาโลดโผนนะครับ สำหรับคลิปสำหรับ เกี่ยวเข็มขัดนะครับ ผมติดมา2ตัวนะครับ พกแล้วค่อนข้างที่จะแนบชิดติดลำตัวพอสมควรนะครับสำหรับคลิปต่อไปใครอยากให้ผมทำซองพกในหรือพกนอกรุ่นไหนให้ดูนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ถ้าผมมีบล็อกผมจะลองทำให้ดูครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ